นี้ เพื่อเสรีภาพอันยิ่งใหญ่ รวมพลังของเราเราชาวไทย สู้ขาดใจพวกเราเสรีชน
พี่น้องผู้รักชาติรักแผ่นดินที่เคารพรักครับ บัดนี้ได้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตามที่เราได้ มีคำสั่ง ให้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรปฏิบัติ และ จนบัดนี้ ก็ยังไม่ปรากฏว่าคุณยิ่งลักษณ์ได้ปฏิบัติ ตามที่กปปส.ได้สั่งการเอาไว้ วันนี้คณะกรรมการกปปส.จึงได้ประชุมกัน และมีคำสั่งเพิ่มเติม ซึ่งกับผมขออนุญาต อ่าน คำสั่งของคณะกรรมการปปส.เพื่อ จะได้ทราบและยึดถือเป็นแนวปฏิบัติต่อไป ดังนี้นะครับ คำสั่ง คณะกรรมการกปปส.ฉบับที่สอง ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตามที่คณะกรรมการกปปส.ได้ขอให้นายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรี ประกาศไม่ปฏิบัติหน้าที่รักษาการ และไม่แต่งตั้งบุคคลอื่นขึ้นรักษาการ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตามคำสั่งคณะกรรมการกปปส.ฉบับที่หนึ่ง ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก อันเป็นการเปิดโอกาส ให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ก้าวลงจากอำนาจโดยละมุนละม่อม ทั้งที่ความเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร และคณะรัฐมนตรี ได้สิ้นสุดลง ตั้งแต่วันที่ประกาศไม่ยอมรับรัฐธรรมนูญ เพื่อให้กระบวนการคืนอำนาจให้แก่มวลมหาประชาชน ในการทำประชาภิวัฒน์ เพื่อปฏิรูปประเทศไทยเป็นไปโดยราบรื่น แต่เมื่อครบกำหนดเวลาดังกล่าว นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร บังอาจอ้างว่า ตนมีอำนาจตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญอยู่ อันเป็นการขัดขวางกระบวนการประชาภิวัตน์ของประชาชน คณะกรรมการกปปส.จึงออกคำสั่งดังนี้ ข้อหนึ่ง ให้มีการดำเนินคดีกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและพวก ในความผิดฐานกบฏ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม เนื่องจาก ได้กระทำการล้มล้าง หรือเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ และอำนาจตุลาการแห่งรัฐธรรมนูญ หรือให้ใช้อำนาจดังกล่าวแล้วไม่ได้ อันถือเป็นความผิดอาญาร้ายแรง และจงใจฝ่าฝืนบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย โดยไม่สุจริตครั้งแล้วครั้งเล่า ข้อสอง ให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สั่งให้ตำรวจทุกหน่วย ถอนกำลังกลับไปที่ตั้งปกติ และปฏิบัติหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ตามปกติ โดยให้ดำเนินการออกคำสั่งภายใน สิบสอง ชั่วโมงนับแต่มีคำสั่งนี้ ข้อสาม คณะกรรมการกปปส.เห็นว่า เจ้าหน้าที่ทหาร เป็นหน่วยงานที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนมากที่สุด จึงขอให้เจ้าหน้าที่ทหาร ปฏิบัติหน้าที่รักษาสถานที่ราชการเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยต่อไป ข้อสี่ ขอให้มวลมหาประชาชน ติดตามพฤติกรรม ความเคลื่อนไหว ของคนในตระกูลชินวัตรและบุคคลในคณะรัฐมนตรีที่มิชอบด้วยรัฐธรรมนูญอย่างใกล้ชิด และให้แสดงออกต่อกลุ่มบุคคลดังกล่าว ในแนวทางสันติ อหิงสา เพื่อให้หยุดการกระทำที่ฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญและเจตจำนงของมวลมหาประชาชน สั่งณวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ลงชื่อนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการคณะกรรมการกปปส.พี่น้องที่เคารพครับ คณะกรรมการกปปส.ยังแน่วแน่ ที่จะร่วมดำเนินการ ทุกอย่างทุกประการ กับพี่น้องประชาชน จนกว่าจะบรรลุเป้าหมายคือการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยอันสมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และ เราจะร่วมกันปฏิรูปประเทศไทยด้วยมือของประชาชนครับขอบคุณครับ
เราเผ่าไทยต่างคนจากแดนไกลต่างมารวมใจสามัคคีทุกหมู่เหล่า พวกเราพร้อมพรั่ง นาม
นี่แหละครับ